ไม่มีใครอยู่ข้ามฟ้า ภะภะคะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพธัมมานิจจาสัพเพธัมมทุกขาสัพเพธัมมานารังอภิวิษายะสัพเพธัมมาอนัตาติขเอเจริญกธบริษัททั้งหลายที่มีจิตศรัทธาทุกๆคนที่ได้มีโอกาส ให้เดินทางมาบำเพ็ญบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุขความสบายใจหรือความอิ่มใจเรียกว่าบุญเราจะถวายปัจจัยสีทั้งหลายการตักบาตรเป็นประจำหรือบางครั้งที่มีโอกาส หรือการได้มาทำบุญเป็นเครื่องที่จะให้จิตใจของเรามีความสุขมีความสบายใจใจบุญนี้ก็เกิดได้ลหลายทางการช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์หรือกิจวัตรกิจการของวัดคือการเสียสละกําลังกายของเรา ที่จะทําเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นทําแล้วเกิดความสบายใจด้วยกายด้วยวาจาเรียกว่าบุญเป็นบุญส่วนกุศลนั่นคือความฉลาดถ้าเราทําบุญแล้วรู้จักบุญแต่ถ้าเราไม่มีความฉลาดรอบก็เราไม่ได้รักษาบ,บุญของเราไว้ไม่ได้รักษาความดีไว้ก็อาจจะเป็นทุกข์ เกิดความทุกข์ขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามในการปฏิบัติของอุบาสกอุบาสิกาหรือของพุทธบริษัททั้งหลายสิ่งซึ่งเรามุ่งหวังก็คือจิตใจที่ไม่มีทุกข์หรือความพ้นทุกข์ไปในจิตใจถ้าจิตใจของเร,เราจะไม่ให้มีทุกข์ เราจะต้องมองสิ่งทั้งหลายนี้เป็นความว่างคือมองทุกสิ่งทุกอย่างนี้ในความว่างมีความว่างเป็นอารมณ์เพราะความว่างนี้มีประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อม,มนุษย์ทั้งหลายซึ่งเราจึงสามารถมาอยู่บําเรินชีวิตอยู่ได้นี้ก็เพราะว่าสิ่งทั้งหลายนั้น มีความว่างอยู่นั่นเองจิตใจของเรานั้นก็เหมือนกันถ้าจิตใจของเรานั้นมีความโลภโกรธหลงแล้วก็ใจไม่ว่างเมื่อใจไม่ว่างริพานนะความเย็นก็ไม่เกิดแต่ถ้าเกิดว่าจิตใจของเรานั้นเอาความโลภความโกรธความหลงออกไปบ้างเล็กๆน,น,น้อยๆแต่ใจลนะ จิตใจก็ว่า,วางรีพานก็เกิดเดี๋ยวนี้เกิดในปัจจุบันในชาติปัจจุบันขณะนี้นั่นเองเมื่อจิตใจของทุกดวงที่เกิดมานี้ทุกคนปรารถนาความสุขไม่ต้องการปรารถนาความทุกข์แต่บางครั้งร่ากายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีทุกๆคนนั้นก็คงจะเคยผิดเคยพลาดบ้าง เราเองก็เคยผิดเคยเพลาดเมื่อคนอื่นผิดพลาดแล้วก็ให้อภัยเป็นอภัยทานอภัยทานนี้ก็เป็นทานภายในอยู่ในใจบุคคลที่มีทานอยู่ในใจใบหน้าก็ชเชื่องเชื่อเบิกบานก็ไม่เป็นทุกข์เรียกว่ามีเมตตากรุณามุติตาอุบิขา เมตตาก็ดีกรุณาก็ดีมุทิตาอุเบกขาก็ดีนั่นทําให้โลกนี้อยู่ได้เป็นคมที่ว่าคําจุนโลกอยู่อย่างพระเจ้าพระสงฆ์ท่านไม่มีการงานทางโลกบวดมาแล้วถือผ้ากาสาวพัฒ์เป็นธงชัยของพระอรหันต์มาปฏิบัติบําเพ็ญภาวนาอยู่อย่างนี้ท่านอยู่ได้เพราะอะไรเพราะบารมีของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสร้างมามากเมตตาตอมวนุมนุษย์มามากวางหลักธรรมธรรมะคำสอ,สอนจนถึงพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ได้ประถือพระพุทธปฏิบัติสืบต่อยุบศาสนามาได้นนความเสียสละของพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ทำนุบำรุงด้านปัจจัยสี่จะเป็นจีวรพระนิกาสายญาติโยมอาหารบิณฑบาตก็สายญาติโยม เทนาสนะก็ใส่ญาโยมกิาน,นาเพทั้งหลายเนี่ยนะ่ะก็ได้อาศัยปัจจัยสี่ของญาโยมที่มีจิตศรัทธาทุกทุกคนทั้งบ้านใกล้บ้านไกลที่ได้มาร่วมกันทำเรื่องบำรุงเอาบนศาสนาเพื่อให้พระเจ้าพระสงค์นี้ได้มีโอกาสอมเพลินหรือปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตใจของท่านให้เจริญ พัฒนาจิตใจของท่านให้เป็นสงสาว,วกของพระพุทธเจ้าะินัตที่เห็นได้ว่าวัดบาศาสนานี้จึงเป็นสาธารณาสมบัติของทุกๆคนที่เป็นชาวพุทธเป็นสมบัติส่วนกลางไม่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่งอาธมาเองนี้ก็เป็นเพียงผู้ดูแลผู้รักษาพร้อมทั้งพระสองฆ์อยู่ ก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของในสถานที่นี้เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหลายอันนี้เป็นสาธารณสมบัติไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นของผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ได้เข้ามาช่วยกันบำรุงช่วยกันคนเล็กคนน้อยด้วยจิตศรัทธาของจิตทุกทุกดวงได้สำนึกบำรุงขึ้นสร้างขึ้น,น,นก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เก้า ซึ่งการเสนอชื่อในการตั้งวัดครั้งแรกก็เสนอชื่อไปว่าสุภัททะบรรพศอันเป็นชื่อของอุปชา,าจารย์ของอาตมาและก็ของพระเจ้าประสงค์เป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพคารวะในหลวงพ่อชาแต่แล้วทางการก็ว่าเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนออกมาใหม่การตั้งชื่อนั้น การตั้งวัดก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณาชนซึ่งสาธารณาชนหรือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ก็คือหมู่บ้านมากจันจึงควรที่จะตั้งชื่อวัดเป็นวัดมากจันนี้ไว้เป็นหลักหรือเป็นธงเมื่อญาติโยมทางใกล้ทางไกลก็จะได้รู้จักว่าวัดนี้เป็นวัดป่ายอยู่ที่นี่ชื่อวัดมากจันนี้ ก็จะได้รู้จักการที่จะเดินทางมาสถานที่นี้ก็สะดวกในการเดินทางมาในการสอบถามจึงได้เสนอไปที่วัดใหม่เป็นวัดมากกันซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ส่งไปถึงกรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในการภายนอกดูภายนอกก็ตามนั้นวัดปานนี้ก็ย่อมเป็นประโยชน์ แผ่ความเย็นไปทั้งที่ใกล้ที่ไกลที่เข้ามาที่ญาโยมได้เข้ามาบำรหลงวงภพทาศาสนาทุกทุกคนต่างก็มีจิตัทธาคือมีเมตตาเสียสละกำลังกายกำลังใจด้วยจิตทุกทุกดวงมัดว่วาภายนอกจึงจะได้เจริญมาได้ถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเมตตาธรรมนี้จึงเป็นธรรมที่ค้าจุดโลกเอาไว้ อยู่ในครอบครัวก็ตามถ้าไม่มีเมตตาต่อก,กันแล้วก็วุ่นวายเดือดร้อนไม่เป็นสุขอยู่ในสังคมใดก็ตามถ้าไม่มีเมตตาแล้วก็เกิดความไม่สบายใจแต่ประเทศชาติของเราที่อยู่ได้รอปลอดภัยนี้ก็เพราะได้เมตตาตั้งแต่พระป่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมา ก็เป็นผู้ซึ่งเป็นพุทธมามะกะปฏิบัติธรรมะมีจิตใจเมตตาจนทั้งกับข้าราชบริพารทั้งหลายทกทุกคนก็ได้ร่วมกันแม้ว่าจะอยู่ในศาสนาอื่นอยู่ในจังหวัดอื่นศาสนาอื่นแต่ว่าถ้ามีจิตใจเมตตาแล้วก็ย่อมถึงกันย่อมจะสอนไปนในทางเดียวกันคือความดับทุกข์ ความเมตตาความครุณาโมทิธาอเคคาุเบกขาเมตตานี้คือค,ความปรารถนาให้บุคคลทั้งหลายนั้นมีความสุขให้เรามีความสุขให้บุคคลทั้งหลายนั้นมีความสุขกรุณาการุณา,า,าก็คือว่าเมื่อบุคคลอื่นมีความทุกข์แล้วเราก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์ บางครั้งเราก็ลําบากบางครั้งเราก็เดือดร้อนบ้างแต่ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่นนั้นให้พ้นจากความทุกข์ทุกทางกายทุกทางใจทุกทางด้านร่างกายคือความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามหรือก็มีกิจการที่ให้เราช่วยเหลือก็ตามก็จะช่วยตามาำังสติปัญญาทางด้านจิตใจก็คือการให้ธรรมะ เพื่อที่จะได้รู้จักสภาวะความเป็นจริงที่มีอยู่หรือว่าเป็นอยู่คือที่แก่นแท้แล้วก็ให้รู้จักความว่างมันเองอย่างทุกคนที่เกิดมานี้เราเกิดมาแล้วนั้นยังไม่มีอะไรมีแต่ร่างกายนี้ยังว่างอยู่แต่เรามามีความยึดความถือแล้วว่าอันนี้ก็เราอันนี้ก็ของเราจึงเป็นทุกข์ ถ้าเราทิ้นรนค้นขวายมาพอสมควรพอดีความทุกข์ก็นอ้อยถ้าไม่รู้จักมันก็จะทุกข์มากคราวนี้เราลองมาพิจารณาดูว่าความเป็นอนิจจตาคือความไม่เที่ยงนีจริงไหมทั้งขานทั้งหลายเนี่ยสเพธรรมาอนิจจติทั้งขานทั้งหลายทั้งปวงทำทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นของไม่เที่ยง ถ้าเรารู้จักว่าไม่เที่ยงแล้วเราจะสบายใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมเปลี่ยนไปตามการตามเวลาไม่ได้หยุดนิ่งเปลี่ยนแปลงไปเสมอวัตถุต่างๆวัตถุธาตุต่างๆในโลกก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราจะมายึดถืออะไรได้ว่าเป็นตัวเราหรือของของเราทั้งหมดแม้แต่สังางขานนี้มันก็เปลี่ยนมันก็แปลงไปเมื่อก้าวีิดไแล้วก็เป็นอย่างหนึ่ง พอปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปสังขารร่างกายมันก็แก่ไปมันก็เจ็บเดินทางไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายทุกขนะก็เรียกว่าสเปรมาณิจติเราเรจะโต้แย้งได้ไหมในธรรมะของพระพุทธเจ้าคนนี้เราเห็นสิ่งทั้งหลายในโลกสิ่งใดบ้างที่มีความเขี้ยงแทงพระรยะบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบันบุคคล ก็ได้พิจารณาถึงความเป็นจริงอันนี้ถึงธรรมะข้อนี้จนสามารถเห็นสัจธรรมความจริงเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้คือเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงของไม่เที่ยงและโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี่ก็เหมือนกันถ้าวันหนึ่งเราก็ขึ้นมาพิจารณามองตัวเราเองก็ดีสภาวะภายนอกก็ดีมองหาความไม่เที่ยง เื่อเห็นไม่เที่ยงแล้วจิตใจจะเป็นกุศลจิตใจก็จะมีปัญญาความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีนั้นก็เบาบางลงไปบรรเทาลงไป,เ,งไปเพราะสิ่งทั้งหลายก็ไม่เที่ยงอยู่เราจะไปยึดหมายถึงมั่นได้ยังไงทำทั้งหลายสิ่งทั้งหลายก็เป็นทุกขังอยู่ทุกทุกคนก็เป็นทุกขังอยู่เราเกิดมาแล้วมีสั้งกายร,ร่างกายนี้ก็เป็นทุกการสแสวงหา ปัจใจสี่มานั้นก็เป็นทุกข์แต่ด้วยความเมตตาเขาเลยเสียสละให้พระเจ้าประสงค์บางส่วนให้ท่านอยู่ได้บางเพ็ญอยู่ได้เพื่อจะยกตนออกจากความทุกข์ยกตนคือยกใจออกจากความทุกข์แล้วนำความรู้ความเห็นที่ถูกต้องอาจเป็นสมาธิมาสอนพวกเราพวกเรานั้นก็จะได้รับธรรมะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวตนอาศัยธาตุธรรมชาติการประกอบขึ้นในที่สุดก็จะต้องแตกสลายไปร่างกายนี้เนี่ยอาศัยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมผมขนเล็ดฝันหลังแยกแยะออกมาแล้วในอาการ,ารทั้งสามในสองอย่างเราเห็นว่าไม่มีตัวเราเราเคยคิดว่าร่างกายนี้คือตัวเราวันนี้เราได้ยินธรรมะว่าพระท่านสอนว่า คำรมาของพระพุทธเจ้าว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราเราลองพิจารณาที่ทาไมเราจรึงว่าเป็นตัวเราทําไมพระพุทธเจ้าสอนว่าอันนี้ไม่ใช่เราเราลองมาพิจารณาดูคือถ้าบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นอาศัยเหตอุอาศัยปัจจัยกันแล้วเกิดขึ้นร่างกายนี้จะอยู่ได้เพราะลมหายใจจะอยู่ได้เพราะอาหารจะอยู่ได้เพราะน้ําจะอยู่ได้เพราะไฟดินน้ําไฟลม เหมือนเครื่องจากเครื่องยนต์นั่นแหละจะเดินไปได้ใช้งานได้กัมีธาตุดินต้องมีไฟต้องมีน้ํามันต้องมีลมจึงอยู่ได้เป็นดินน้ําไฟลมถ้าดินน้อยก็เกิดอาการเปลี่ยนแปลงน้ํามันไม่มีกับไฟไม่ได้น้ามันน้อยก็เกิดอาการกระตุกร่างกายนี้ก็เหมือนกันถ้าธาตุไฟมันมากเกินไปก็ไม่สบายถ้าไฟน้อยก็ไม่สบายต้องธาตุไฟพอดี ถ้าทานไปมันแปรปรวนไปแล้วมันไม่สบายร่างกายไม่สบายจิตใจก็ทําให้ไม่สบายดย้วยเพราะเรามีความยึดความเถืออยู่เพราะฉะนั้นดินก็ดีน้ําก็ดีไฟก็ดีลมก็ดีเสมอกันทําให้ร่างกายไม่อยู่ได้ถ้ามันแปรปรวนไปแล้วใจไม่สบายเราต้องระวังต้องระวังต้องตั้งใจให้มีสติเครื่องกั้นกระแสน้ํา คือกา,ายวาจาของเรานี้ให้อยู่โดยปกติแต่ถ้าเป็นธรรมดาเมื่อกา,ายวาจาของเราที่มันผสดปกติไปเราก็ตั้งใหม่ปฏิบ,บัติใหม่เพราะอะไรเพราะว่าเป็นธรรมดาเรามองเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นธรรมดาว่าอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้ในโลกเป็นอย่างนี้ถ้าเรารู้จักแล้ว เราก็ปล่อยวางเราก็มองเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นความว่างพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนโมคคลาจวงมองสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความว่างสุญญจตาสุดมัดจุราชนี้จะตามไม่ทันมัจตุราชคือความทุกข์ภายในใจนั่นเองจะตามไม่ทันถ้าเรามองไปแล้วเห็นเขาเห็นเรามีเขามีเราแล้วเกิดความทุกข์ั้งนั้นอยู่ที่บ้านก็เป็นทุกข์ อยู่ที่ไหนก็เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เห็นว่าไม่มีเราไม่มีเราไม่มีของของเราเราก็จะเป็นทุกข์เรื่องของบุญนั้นก็อาศัยว่ามีเรามีเราทําความดีมีเราให้ทานมีเราสมทานศีลมีเราอาศัยเรานี้ซะก่อนทําขึ้นมาเหมือนกับต้นไม้นั่นแหละจะเข้าไปถึงแก่นได้ต้นไม้จะอยู่ได้ต้องอาศัยอะไรบ้าง ต้นไม้จะอยู่ได้นั้นอาศัยใบมีใบมีดอกมีเปลือกมีกระพี้มีลำต้นมีแก่เนเพงอยู่ได้ทานก็ดีก็เป็นเครื่องอุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนาศีลก็ดีเป็นเครื่องอุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนาสมาธิก็ดีเป็นเครื่องอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเพื่อเข้าไปถึงแก่นอันเป็นหลักของพระพุทธศาสนา แก่นคือธรรมะที่ทุกคนมีอยู่เข้าใจนั่นเองถ้าทุกคนมีธรรมะภายในใจทุกคนก็มีแก่นของศาส,สนาจะเป็นชาวบ้านจะเป็นชาวเมืองจะเป็นชาววัดทุกทุกคนเป็นพระเจ้าผสมกรตากถ้ามีแก่นแล้วจิตใจก็สบายเพราะมีหลักเข้าใจหลักความเป็นจริงว่าสัางขานี้ไม่เที่ยงและขานี้เป็นทุกข์สังขานี้ไม่ใช่ตัวไม่ช่ตนคือมีปัญญา ปัญญานี้จึงเป็นของสําคัญเราไม่ต้องลงทุนมากเราไม่ต้องอะไรมากเราลงทุนปฏิบัติอยู่บ้านเขาพุโทโธธโมสังโคพุโทโธธโมสังโคอยู่ภายในใจยินงทีพิจารณาว่าเออเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็มีบุญแล้วจะเกิดอยู่ที่ไหนที่ไหนมีร่างกายครอบถ้วนสารีสองก็เป็นผู้มีบุญจิตใจเรามีบุญเรามีความเสมอภาคกันทุกคน พราะจิตใจทุกดวงนั้นสามารถปฏิบัติแล้วเป็นพุทธะได้มีธรรมะเป็นสังฆะข,ของพระพุทธเจ้าได้เพราะจิตใจของเราทุกดวงนั้นะเหมือนเรามีแก้วคนลรดวงนะมีแก้วนละดวงมีเพชรนลรดวงแล้วในใจแต่สิ่งที่หุ้มห่อใจคือโลกกดหลงมันหุ้มห่ออยู่แต่ถ้าจิตทุกดวงนั้นะทําความดีเจรนายไปเอาโรคปวดหลงนี่ออกไปแล้วในใจใจก็จะเป็นเพชร ใจก็จะแวววาวสว่างสวยเหมือนการทุกดวงไม่ว่า,าพ้าไม่ว่าโยมไม่ว่าผู้ไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่สมัยพุทธกาลแล้วเด็กอายุเจ็ดขวมนั้นแหละก็สามารถพัฒนาจิตใจสาเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เห็นไหมว่าจิตใจทุกดวงนั้นน่ะมีความเสมอเสมอกันทุกขคุนทั้งนั้นไม่ได้แตกต่างกันไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนจนฉันเป็นคนรวยอันนี้เรายึดตัวเองเราสมมติเอาเองเ เมื่อเราสมมุติขึ้นมาแล้วเราก็ไปหลองสมมุติไปอยู่ในสมมุติเกิเกิดความไม่สบายบางทีคนนี้ก็อาจจะถูกถูกคนจนคนจนก็น้อยเนื้อต่าใจแต่ความเป็นจริงแล้วมันเสมอภาคกันหมดทั้งโลกนี้ไม่มีแค่มีไม่มีแค่จนเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งทั้งหลายนี้เป็นสเพธรรมานาตาติทำทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอนาศาศัตตาอาศัยความปรุงความแต่งเกิดขึ้นในชั่วคราวเท่าน,นั้น ในพบหนึ่งชาติหนึ่งในขนาดจิตหนึ่งถ้าจิตใจเราว่างจิตใจเราปล่อยวางแล้วก็สบายเห็นบุคคลอื่นเขามีความดีนิดหนึ่งมีความดีเขาทําทานเขาสมทานสิ่งเขามีความดีเราก็ดีใจเราก็มีความสบายใจเราก็มีความสุขใจเพราะอะไรเพราะเราก็ปรารถนาความดีปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์เมื่อเราปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์แล้วเมื่อุคนอื่นทําความดีเราก็ดีใจ เมื่อคนอื่นพ้นจากทุกข์เราก็สบายใจแล้วความทําความดีคนอื่นก็ดีใจเขาเป็นมุทิตามุทิแปลว่าอ่อนคือสายตาอันอ่อนโยนจิตใจอันอ่อนโยนสายตาจะอ่อนโยนได้ก็จากใจที่อ่อนโยนสก่อนจิตใจเมื่ออ่อนโยนแล้วก็เป็นสมาธิที่เยือกเย็นไม่เล่าร้อนสมาธิที่เยือกเย็นก็สบายกายก็ดีวาใจก็ดีก็เยือกเย็น ก็มีความสงบเกิดความสุขเกิดความสงบแต่ในบางครั้งจิตใจของเรานั้นสติเครื่องกั้นเราน้อยไปนิดหนึ่งก็ธรรมดาเป็นธรรมดาของผู้ที่ปฏิบัติก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปก็ตั้งใหม่ฝึกใหม่พ้นใหม่ก็ดีไปเมื่อบุคคลอื่นได้เพียงพัได้กายวาจาใจอันนี้ก็เรียกว่าทุกๆคนนั้น ก็มีความโลภอยู่มีความโกรธมีความหลงอยู่เราก็เคยผิดพลาดทุกๆคนก็เคยผิดพลาดทุกๆคนเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ให้อภัยทานให้อภัยเอเอนะวันหนึ่งเขาก็คงจะทําความดีวันหนึ่งเขาก็จะต้องดีวันหนึ่งเขาจะต้องดีกว่านี้เราก็จะได้ช่วยเราจะได้แนะนําได้ในกายวาจาใจก็เียกว่า,ชา,ชา,วา,ม,วามีอุเบกขาทําอยู่นักแน่นเหมือนแผ่นดิน จิตใจที่มีอุเบกขาก็หนักแน่นเหมือนธาตุดินที่หนักแน่นที่หนักแน่นไม่หวั่นไหวพร้อมให้อภัยแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลือมุทิตาคือจิตใจที่อ่อนจิตใจที่เย็นจิตใจที่มีความอ่อนจิตใจที่มีความเย็นนั่นแหะเหมือนลมที่อ่อนเหมือนน้ําที่อ่อนน้ําที่เย็นที่อ่อนนั้นแหะเป็นยังไง อาแปรรูปเป็นยังไงก็ได้ใส่ภาชนะอะไรก็เป็นภาชนะอย่างนั้นคือมีความเย็นด้วยมีความอ่อนด้วยเป็นมุทิตาจิตใจที่มีความอ่อนมีความเย็นนั่นแหละคือจิตใจที่มีธรรมะกรุณาธรรมก็เหมือนกับทั่นลมนั่นมีความเร็วท่านมีความเร็วนะไปมองไวยพัดไปมาได้เมตตานั้นก็เหมือนกันมีความอ่อนมีความเย็น เมตตากรุณามุทมิทาอุเบกขาก็คือดินน้ำไฟลมเนี่ยแหละเมื่อบุคคลใดประกอบไปด้วยเมตตาจิตใจประกอบไปด้วยกรุณาคิดเ,เหลือเสมอจิตใจประกอบไปด้วยมุทิตาอุเบกขาก็เป็นภพภพมิหารเมื่อมีภพมิหารอยู่ทตุร่างกายนี้หนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงไม่หวั่นไหวกายไม่หวั่นไหววาจาก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่หวั่นไหวนั่นมั่นคงหลังแน่น ก็เป็นจิตใจของพรมเป็นจิตใจของพระก็าอาศัยว่า่านนี้แหละพรหมิหารนี้แหละจึงรักษาโลกนี้อยู่ได้อยู่ได้เพราะเมตตาธรรมญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนี้ก็เป็นผู้ซึ่งว่ามีความหนักแน่นอยู่ในคุณงามความดีในทานในศีลหนักแน่นอยู่เสมอจึงอยู่ได้สมณะก็อยู่ได้เพราะอาศัยปัจจัยสี่ของพวกเราทั้งหลายอาศัยศรัทธาของพวกเราทั้งหลายทุกๆคนทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ่างก็ได้สนับสนุนเพื่อให้พระเา้าะสมท่านได้มาเพื่อปฏิบัติและรู้จักความเป็นจริงว่าสเปธัมมานิจาสเปสัมมาทุกขาสเปสัมมาอนัตตาเพื่อจะได้ให้รู้จักเพื่อจะให้เรานั้นรู้จักว่าไม่มีตัวเราหรือของเราอยู่นี้จิดแต่งก็ว่างจิตใจว่างมีเมตตาแล้วต่อกันมีกรุณาต่อกันมีบุทิตาต่อกันมีเวคาต่อกัน จิตใจก็สบายรักษาได้โลกนี้ป็งอยู่ได้อาตมาได้เดินทางไปงานถวายเพลิง,งพระพุตธรธธ่านพิขุซึ่งเป็นพระที่สำคัญองค์หนึ่งของศาสนาของเราของประเทศไทยของเราท่านก็มีความเรียบง่ายเป็นอยู่ง่ายในการถวายเพลิงท่านก็เป็นไปอย่างง่ายๆคือท่านก็ตั้งโรงเอาไว้ทั้งองค์ท่านเอาไว้นั่นแหละอรีระของท่านเอาไว้กลางกองฟอน ก็ปล่อโรงแจ้งแล้วก็ด่านได้ผ้าขาวไว้ข้างบนปักเสาสี่เสาเอาไว้ก็เผาอยางงั้เรียบง่ายก็ได้พิจารณาแล้วก็ว่าท่านได้ทําประโยชน์ท่านได้เสียสละประโยชน์ต่อพุทธศาสนานี้มากไม่ว่าเป็นพุทธทาสจริงๆเต็มร100้อยเปอร์เซ็นพันเปอร์เซ็นต์ทำเป็นแบนจางแห่งความเสียสละเพื่อที่จะได้สอน พุบทธบริษัททั้งหลายนะั้นให้ถือแนวปฏิบัติได้บ้างไม่มากก็น้อยก็แสดงเห็นถึงสัตธรรมความเป็นจริงว่าแม้ว่าท่านจะเป็นพระที่มีคุณธรรมสูงได้ช่วยเหลือได้ทํางานของพุทธศาสนามาเต็มที่แล้วเพราะสุดท้ายในขั้นสุดท้ายท่านก็ได้แสดงธรรมะอันเป็นการสําคัญการอันเลิกการพิเศษที่สุดที่จะได้เห็นว่าสเพ สังขาราจะสเปสังขาราทุกขาสเปสมาอนัตตาให้เห็นความว่างในสิ่งที่ไม่ว่างเมื่อเราได้เห็นความว่างในสิ่งที่ไม่อยู่ที่สมมติอยู่แล้วจิตแตกก็จะสบายเพราะอะไรเพราะเมื่อเราเห็นความว่างเป็นสมาธิธิสมาสังกปูไม่มุ่งร้ายไม่มุ่งพยาบาทไม่มุ่งเบียดเบียนไม่พูดร้ายไม่พูดพยาบาทไม่พูดเบียดเบียนพูดความเป็นจริง ตั้งใจมั่นชอบประกอบกิจที่ชอบตั้งใจชอบเราก็รู้ว่าอันนี้คือมรรคถ้าเราปิดจากองค์มรรคจิตใจก็จะไม่ว่างเมื่อไม่ว่างก็มีความวุ่นเกิดความไม่สงบเมื่อเราวุ่นสักคนหนึ่งคนที่อยู่รอบข้างเราก็เกิดความวุ่นก็วุ่นกันไปหมดหลวงพ่อพระท่าที่ไปนี้ลูกศิษย์ของท่านก็ได้พูดแต่เรื่องนี้พูดแต่เรื่องของความว่างความปล่อยวาง ในความรู้สึกทั้งหลายอันเป็นมักเพื่อที่จะประหารประหารโลกคนลัพธออกไปจากใจเมื่อจิตใจว่างจิตใจก็เป็นเพชรทุกทุกดวงพวกเราทุกๆคนนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์พบเขาพรเรื่องศาสนาถ้าว่ามีโชคมีลาภแล้วก็ขอให้พยายามบำเพ็ญคุณงามความดีของพวกเราทุกๆคนภายในใจเรื่องวันนี้ธรรมาก็ได้นําธรรมะของพระพุทธเจ้าให้พวกเรานาไปพิจารณาให้จิตใจของทุกๆดวงนั้น ยางผู้เป็นผู้มีเมตตากรุณาโมหิตาอุเบกขาก็จะเกิดความสุขสวัสดิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผุญผล,ผลต่อพวกเราทุกท่านด้วยการทุกประการเธอในวังก็มีด้วยประการนี้